สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เข้ามารับชมแนวทางกับช่องแม่มอลันลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ค่ะ แม่มอนก็จะมีแนวทางเลขลับกองสลากนะคะ แชร์ให้คนใกล้ชิดเพื่อนสนิท ยิ่งแชร์ยิ่งได้บุญนะคะ ระวังของปลอมด้วยนะคะท่านผู้ชม เขาบอกว่าของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้านะคะ ชุดสองตัวให้มาที่ สามหนึ่ง สี่เก้า สามเก้า ชุดสามตัวค่ะ หกสามห้า เจ็ดสามเก้า หนึ่งสี่ห้า และแปดสี่เก้านะคะ มาต่อกันที่แนวทางของแอดแพนแพนพารวยค่ะ งวดวันที่หนึ่งเดือนสี่หกห้านะคะ ชุดบนเด่นที่สองและห้าค่ะ ชุดสามตัวให้สองห้าเจ็ด สองสามห้านะคะ ชุดสองตัวให้สองเจ็ดและห้าเจ็ดค่ะ สองห้าเจ็ดก็จะตรงกับแนวทางของรังคำชะโนดนะคะ ท่านผู้ชมที่ให้ห้าสองเจ็ดมานั่นเองนะคะ ชุดสองตัวล่างตรงๆบ้างค่ะ เด่นที่สามนะคะ ให้มาสองชุดค่ะ เก้าสาม และเจ็ดสามนะคะ งวดที่ผ่านมาแอดแพนๆก็หลุดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ก็มาตามกันต่อนะคะ มักก็จัดไปเนาะค่ะ ต่อกันที่แนวทางเลขมีที่มานะคะ ทุกคนขอให้ปลดหนี้กันทุกคนเพิ่นว่าเนาะค่ะ ชุดบนและล่างงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่หกห้าให้มาสองชุดนะคะ ไปและกลับนั่นก็คือ หกห้า ห้าหก เจ็ดหนึ่ง และหนึ่งเจ็ดนะคะ ต่อด้วยแนวทางพิกัดบนหมื่นล้านค่ะ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้าให้มาที่สี่และห้านะคะ เน้นไปที่สี่นะคะ เน้นเน้นสองตัวล่างนั่นก็คือสองตัวบนเนาะค่ะพี่น้องเบาผิดค่ะ สี่ ห้า และหนึ่ง สี่นะคะ อย่าลืมกันล่างนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ ท่านผู้ชมเน้นมากๆก็คือ สี่ ห้า นะคะ มาต่อกันที่แนวทางมาครบบนนะคะ หกสูตรนะคะ ท่านผู้ชม หก สูตรนี้มีชุด สี่ ห้า เก้า แปด และสามนะคะ ชุดสามตัวค่ะ สี่ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า เก้า แปด ห้า และเก้า แปด สี่ นะคะ ถ้าเก้าไม่มาเขาบอกให้ใส่ที่ สี่ นะคะสำหรับหลักร้อยให้มาที่ สี่ แปด ห้า นะคะงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ หกห้า ดับสามนะคะท่านผู้ชมถ้าบ่สนดับกะบ่เป็นหางเนาะค่ะคันมักก็จัดไปเด้อค่ะพี่น้องแม่มอนก็อ่านไปตามที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะตามสูตรตามแนวทางของอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะถ้าไม่สนดับเราก็จัดไปเลยนะคะ ต่อด้วยแนวทางม้านำโชคค่ะงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้า ชุดสามตัวบนนะคะเด่นที่หนึ่ง เจ็ดและแปดนะคะ เลข เด็ดก็คือหนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด แปด หนึ่งและแปด หนึ่ง เจ็ดนะคะจัดไปเลยหกประตูเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับชุดสองตัวล่างเด่นที่สอง สี่และห้าค่ะชุดสองตัวจับให้สอง สี่ สี่ ห้าและห้า สองนะคะ ต่อกันที่แนวทางของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลค่ะงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ หกห้านะคะศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สี่ สอง สี่ สาม ห้า สองและห้า สามนะคะ ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์จงรักษาใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ชุดสรุปบนหนึ่งเมษายนหกห้านะคะ ชุดสามตัวแปด เจ็ด สอง หก เจ็ด สอง แปด ห้า สองและหก ห้า สองนะคะอย่าลืมที่จะตัดสองตัวด้วยนะคะท่านผู้ชมเน้นทุกเม็ดเพิ่นว่าเนาะค่ะเน้นไปทุก ชุดที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องเนาะชุดสองตัวก็เน้นไปที่เจ็ด สองและห้า สองนะคะท่านผู้ชม ค่ะเรามาต่อกันที่สรุปล่างนะคะ รูดห้านะคะวิ่งที่ห้าค่ะฟันที่ห้า สองและสอง ห้านะคะ แล้วก็กันบนด้วยนะคะ มาต่อกันที่แนวทางชุดลอตเตอรี่วินเนอร์ วี ไอ พี นะคะงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้าชุดสามตัวให้ห้า สอง สี่นะคะอย่าลืมที่จะตัดสองตัวด้วยนะคะห้า สอง สอง สี่และห้า สี่นะคะซึ่งหลายท่านหลายอาจารย์ก็ได้ให้ชุดนี้มาเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมและก็มาต่อกันที่ชุดสองตัวล่างบ้างนะคะให้มาที่เก้า เจ็ดนะคะเก้า เจ็ดมาบนแล้วงวดนี้จะมาล่างหรือเปล่าเราก็มารอลุ้นกันค่ะ ต่อด้วยแนวทางนกมีหูหนูมีปีกจักกิ้วเพิ่นว่าเนาะค่ะแอดฟินิกนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่ หกห้าให้เด่นไปที่เลขเจ็ดและแปดนะคะชุดสามตัวให้มาเม็ดเดียวคือเจ็ด แปด ห้านะคะก็อย่าลืมที่จะตัดสองตัวด้วยนะคะตัดทันบ่พี่น้องเนื่องจากว่าเจ็ด ห้า แปด ห้าและก็เจ็ด แปดก็ เรียบร้อยโรงเรียนอันแล้วนะคะท่านผู้ชม ต่อด้วยแนวทางของอาจารย์หนุ่มสารคามนะคะ สรุปบนงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่หกห้าวิ่งที่สี่และเก้านะคะ ชุดสามตัวให้ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สอง เก้า สี่ สาม เก้า สี่ บนให้เน้นไปที่เก้า สี่นะคะ ล่างค่ะวิ่งที่ห้านะคะ ชุดสองตัวให้ สอง ห้า สาม ห้า หก ห้า และแปด ห้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะท่านผู้ชม และเราก็จะมาต่อกันที่แนวทางชุดนี้นะคะท่านผู้ชม หากใครมีหนี้งวดนี้เราต้องปลดหนี้แล้วนะคะสำหรับเดือนนี้เรายังมีนาอยู่นะคะ เดือนหน้าเมษาเราจะไม่มีนาแล้วนะคะ เราจะมีแต่หนี้ค่ะ เราต้องปลดนะคะท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกห้านะคะ สามตัวบน หนึ่งห้าเจ็ด และ หนึ่งห้าแปด ค่ะ สองตัวล่างก็คือ ห้าเจ็ด ห้าแปด และ ห้าเก้า นะคะ พูดถึงว่ามีหนี้ค่ะหวยก็มีแต่แม่มอนเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าแม่มอนงวดที่ผ่านมาแม่มอนสอบตกเนาะค่ะ พาพ่อแม่พี่น้องมากันที่แนวทางชุดเณรน้อยซื้อหวยยังโยมนะคะ ท่านผู้ชมรวบรวมมาให้สี่ สี่ใบนะคะ ท่านผู้ชมสี่ชุดด้วยกันนะคะล้วนแล้วแต่บอกว่าเป็นของแท้เนาะค่ะพี่น้องเนาะของแท้งวดเก่าก็มีของแท้งวดใหม่ก็มี ของแท้สูตร ต้นตำรับเพิ่นว่าก็มีเนาะค่ะ แล้วก็มีของใหม่มาอีกชุดหนึ่งมีเวอร์ชันใหม่นะคะพี่น้องเนาะ มาดูกันที่ใบแรกซึ่งก็นำให้ดูกันแล้วนะคะ นั่นก็คือ สามแปดห้า แปดห้าเก้า สองตัว แปดห้า ห้าเก้า และ เก้าสี่ นะคะ ใบที่สองนะคะ ก็นำมาให้ดูแล้ว เก้าศูนย์ห้า ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์แปดแปดหนึ่ง และ หนึ่งเจ็ด อันนี้นะคะ เป็นแนวทางของปีที่แล้วเพิ่นว่าเนาะค่ะ ช่องแม่เจเพิ่นไปค้นคว้ามาเนาะค่ะ แม่ม่อนก็ได้ไปเบิ่งนำเพิ่นอยู่เพิ่นว่าเป็นของเมษาปีที่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็มาดูกันที่เขาบอกว่าของแท้ต้นตำรับนะคะ ท่านผู้ชม หนึ่งเมษายน สองห้าหกห้า ชุดนี้ยังไม่ได้นำเสนอนะคะ สี่แปดสอง นะคะ สี่แปดเก้า ค่ะ สองตัว สี่สอง สี่แปด และ สี่เก้า นะคะ ต่อด้วยใบสุดท้ายค่ะ เวอร์ชั่นใหม่หน้าตาแบบนี้นะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งเดือนสี่หกห้าโลดแล่นออกมาหลายวันแล้วนะคะ แต่ว่าแม่ยายมอนบ่ได้นำมาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสแล้วก็นำมาให้เบิ่งเลยค่ะ ห้าแปดเก้า นะคะ สองตัว แปดห้า แปดสี่ และ แปดเก้า นะคะ เน้นหนักๆไปที่ แปดเจ็ด นะคะ วิ่ง แปด ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ให้ระวังที่ ห้าแปดเจ็ด ด้วยนะคะ มาต่อกันที่แนวทางชุดนี้ค่ะท่านผู้ชมเขาบอกว่ารางวัลที่หนึ่งนะคะ สี่แปดเก เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ นะคะท่านผู้ชมชุดบนให้เจ็ด สอง ศูนย์นะคะล่างค่ะเก้า สามและเก้า ห้านะคะค่ะงวดนี้เจ็ด สอง ศูนย์จะมาหรือเปล่าเราก็มารอลุ้นกันนะคะแม่ยายมอนก็มักส่วนตัวเนาะค่ะเจ็ด สอง ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะส่วนศูนย์ สองนะคะตั้งแต่ปีกายนี้ยังบ่มาเด้อค่ะพี่น้องเบิดปีนี่อีกเข้าเมษาอีกแล้วก็ยังบ่มาอยู่เนาะค่ะค่ะเราก็มารอลุ้นกันค่ะว่าเจ็ด สอง ศูนย์จะมาหรือเปล่านะคะสำหรับงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางผิดพลาดประการใดแม่หมอนก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะฝากพี่น้องไว้แต่เท่านี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ